นี่ โอ้ แมงพริกนี่
สวัสดีครับผม พบกันแล้วกับเชฟบัตคนเก่าคนเดิมครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาแนะนำเมนูอาหารครับมื้อนี้ หลังจากที่เฮาย่างแล้วก็มาครับนี่ ได้เวลากินครับ ย่างปลาครับ ปลาเผาครับ ปลาเผา ปลานิลเผา กินกับผัก กับน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มเฮ็ดเองครับ ไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เฮ็ดเอง เขาเอิ้นเมี่ยงบ่ เมี่ยงปลา เมี่ยงปลา เมี่ยงปลานิล เมี่ยงปลานิลกับปลานิลเผาบ้านเฮานี่ละ ผักนี่ ใส่ซี่หอมเข้าไป ซี่หอม ใส่ข้าวปุ้นนำครับ ใส่ข้าวปุ้นนำ ใส่ข้าวปุ้นเข้าไปด้วย ใส่ข้าวปุ้น ใส่นี่เข้าไป เบิ่งดูพี่น้อง ตาแซ่บบ่ ติดไม้ติดมือ น้ำจิ้มก็นี่ครับ เห็นบ่ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเฮ็ดเองครับ น้ำจิ้มทำเอง จิ้มทำเอง โดยฝีมือ น้ำจิ้มทำเองครับ ทำเอง ทำเอง แซ่บๆ ครับผม ทำเอง บ่ได้ซื้อมาครับ ทำเอง สูตรทำเองครับ สูตรของผมเองครับ สูตรของผมเอง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มใส่เข้าไป พอดีคำ เฮากินได้ครับ อื้อหือ เนื้อครับ เรื่องหมูกลางบ่ จะเป็นการข้าวว่า เต็มปากเต็มคำ แซ่บ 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 ใส่น้ำหน่อย โอ้ แซ่บ แซ่บ เกือบเลย แซ่บแฮง แซ่บเลย แซ่บจนได้กินน้ำ ผักกาดว่ามันผักกาดนี่เอา เดี๋ยวลองเอาผักกาดอันต้นๆ หน่อยลงมา ต้นหน่อยใส่บ่หลาย เป็นเมี่ยงครับ เอิ้นเมี่ยง เมี่ยงปลา คันเฮาไปสั่งร้านอาหารเนี่ย เพิ่นสิเอิ้นว่าเมี่ยงปลานิลบ่ เมี่ยงปลาเด้อ เมี่ยงปลา เพิ่นว่าจั่งซี้ ใส่ข้าวปุ้นจักหน่อย พอให้มันมีรสชาตินะครับเนาะ ปลานะครับ มา อื้อหือ พอดีคำเป๊ะๆ ครับผม แซ่บๆ ครับผม สวัสดีครับ